โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนก็กลับมาพบกันเริ่มกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมแล้วก็เกม Minecraft เกมแบบมีชื่อว่า Scooby-Doo and the Daisy Bell Curses นะครับผม อะไรนะครับผมต้องสนใจผมก็ปิดเลยนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาไขปริศนาเหมือนเดิมนะครับ อันดับแรกขอนอนก่อนครับ เพราะว่าขับมาตั้งแต่ค่ำยันเช้าเลย นะครับ โอเคครับ อยู่ในแก๊งแก๊งเดิมนะครับผม โอ้ย นี่นะครับ อยู่ในแก๊งเดิมแล้วนั่นก็มีในแก๊งเราก็จะมีเฟรด อ่า เฟรดมีเวลมานะครับผม อ่า เวลมานะครับ แล้วก็จะมีใครอีกครับ อ่า เดฟนี่นะครับ แล้วก็สกูบี้ดูนะครับ แล้วก็ แล้วก็เรานะครับผมแจ็คกี้โรเจอร์นะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาไขปริศนานะครับ แน่นอนครับผมเดซี่เบลนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านใหม่อีกแล้วนะครับผมเป็นหมู่บ้านแบบว่าเรียกได้ว่าเป็นเอ่อทาวน์เฮาส์เลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็เป็น chapter ที่หนึ่งนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป รอดูกันนะครับว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่า ผีเดซี่เบลที่พูดถึงเนี่ย ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเนาะครับ ก็ ก็พูดได้คำเดียวนะครับ ผมก็ตอนนี้นะครับ เราก็เตรียมของเตรียมอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่า ก็ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ก็จะมาดูกันนะครับว่าเดซี่เบลหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นรูปปั้นเนาะ ก็หลอนอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนกลางคืนเนาะ ชีวิตถ้าเป็นชีวิตจริงนะ สกูบี้ดู เข้าไปก่อนไป อืม นี่สงสัยต้องล่อสกูบี้ดูครับ ต้องล่อสกูบี้ดูด้วยนี่แหละ มาสกูป เข้ามาเลย ผลักสกูบี้ดูเข้ามา ครับ แล้วก็ปีนขึ้นไปบนนี้นะครับ เราก็จะปีนขึ้นไปบนนี้นะครับ นี่คือแผนที่ผมต้องล่อสกูบี้ดูนะครับ อ่ะนั่นแหละ ขอบคุณ ขอบใจมากเดฟนี่ โอเคนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็เดินเล่นแถวนี้ก่อนครับ หยิบ หยิบแครอทกินยังได้เลยเนาะ แต่ใครจะ แต่มันผม แต่ผมเหยียบแครอทไปแล้วอะ <laughs> ผมว่าไม่ทันแล้ว โอ้ย ตกน้ำอีก โดนโคลนเลย นะครับ เห็น เออ โอเค เมื่อกี้นะครับ เห็นชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ มีตำนานกล่าวขานมาว่าเดซี่เบล ผีเด็กผู้หญิงนะครับ ผมได้กลับมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีตัวละครอยู่นะครับ มีตัวละครใหม่มาครับ นั่นก็คือน้องชายของเฟรดนะครับ ชื่อเฮนรี่แมคคอยนะครับ แล้วก็ลุงเบนนะครับ ลุง ลุงของเฟรดนะครับผม เฟรด วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ฉันได้มาที่นี่นะ เอาโอ้โห หยาบคายมากเลยนะ ผลักเดฟนี่ออกมาเนี่ย เวลมาอยู่ไหนอะเวลมาฮายโย เออนี่มันเฮนรี่แม็กคอยไม่ใช่เวลมา อ๋อ เวลมาอยู่นี่นี่เองครับ ผมเดินเล่นในนานี่เองเนาะ เดินไล่ เดิน เดินอยู่ในไร่เนาะ นามันก็เล็กนิดเดียว ถามตรงๆจะไปขายยังไงวะ เฮนรี่แม็กคอย โอ้ เราสามารถ อ๋อ เราสามารถแลกข้าวยี่สิบ ยี่สิบต้น เรา เราสามารถแลกต้นข้าวให้กับ ให้กับเฮนรี่แม็กคอยได้ประมาณ ยี่สิบ ครับ แล้วก็จะได้ เอ emerald มาจากเฮนรี่แม็กคอยนี่เองนะครับ ก็ประมาณนี้ผมก็โอเค เดี๋ยวเราจะมารอตอนกลางคืนกันนะครับ ว่าเดซี่เบลแล้วผมหน้าตาจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารอดูนะครับเดซี่เบลนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะผมก็ โอเคผมตอนนี้นะครับก็เป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าเดซี่เบลหน้าตาเป็นไงครับผมโอ้ย โอ้ Enderman โอ้มีซอมบี้อยู่ข้างข้างหน้าด้วยนะครับ ก็โอเคครับผมเราจะมาดูอีกทีนึงนะครับ
Daisy, give me your answer to. I'm half crazy, all for the love of you. It won't be a daisy to build for two.
ก็ ดูนะครับเด ซี่เบล เพลงมาแล้วครับตัวละครใหม่โอ้มาแล้ว
Daisy, Daisy, give me Answer to. I'm half crazy, all for the love of you. It won't be a stylish marriage, I can't afford a carriage, but you look sweet upon the seat of a bicycle built for two.
โอเคครับ เช้าแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ ตอนนี้ผมนอนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันสว่างแล้วนะครับผม เมื่อกี้วิ่งหนีผีเดซี่เบลซะเจ้าละวันเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้นะครับผมเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเดซี่เบลมาในลักษณะแบบไหนนะครับ ใช่แล้วครับผม เดซี่เบลมาในลักษณะแบบ เขาเรียกว่านะครับ นะครับผม เดซิเบลมาในลักษณะแบบเมื่อกี้นี้เลยนะครับ นั่นก็คือพิกแมนเนาะ อันดับแรกขออนุญาตไปโอ้ งานแกล้ง Enderman ก่อนนะครับ ปัก โอ้ย ไม่ได้ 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 นะครับผม เมื่อกี้นะครับผมเจอผีเดซี่เบลแล้วนะครับผม เมื่อกี้มันหายไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันคือใครนะครับ ว่ามาดูซิว่าใครกันแน่นะครับ เฮนรี่แมคคอยหรือเปล่านะครับ หรือว่าลุงเบนนะ ลุงของเฟรด แต่ผมว่าลุง ลุงของเฟรดคงไม่น่าทำอย่างนี้หรอกนะ ว่าผมเดานะ เบลมาตก ตกน้ำแล้วเมื่อกี้ ดีนะชุดไม่เปียก นี่ครับผมรถของเรานะครับ Mystery รถของเรานะครับ Mystery The Mystery Machine นะครับผม นะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมทุกอย่างก็ ก็น่าจะจบแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับมีเสียงเพลงนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ โอเคครับผม ก็มีก็ดูทรงแล้วครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม โอ โอเคก็มีประมาณนี้ผม ก็ ก็โอเคครับผม ก็ ใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมก็โอเค ขอบคุณที่ดูผมก็โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ